แล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกโอ้โอ้โอ้พี่น้อง ไปวะ ไปยังไงนี่เออไปแลนต่ำเบ็ดสะเลยที่นี่เอา ต่ำเบ็ดหลังหนุนแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาซีดเบ็ด ซีดเบ็ดเหยื่อเดือนครับนี่ไปขุด <coughs> ขุดใส่เดือนมาน้องหัน ก็ได้ใส่เดือนมาหลายเติบก่อนนึง นี่แหละเดี๋ยวสิมาพามาซีดเบ็ด เบ็ดไม้ไผ่นี่ เบ็ดไม้ไผ่เฮานี่ละ สองหลัง นี่ละเอา ก็สิซีดนี่แหละครับ ซีดน้ำคลอง น้ำคลองนี่เนาะน้ำคลอง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิหมานบ่หมานมื้อนี้ ใส่เป็นตัวไปเรื่อย เพราะว่าพวก ปลากระแยง ปลากระแยงปลา ดุกเนี่ยมันจะมัก มักเหยื่อดินเป็นตัวครับ ใส่เป็นตัวดิเอาบ่ต้อง บ่ต้องไปเด็ด ใส่เป็นตัวแบบนี้ครับ นี่ครับผมใส่เหยื่อเดือนลงแล้วเนาะก็เอาเบ็ดลงน้ำแล้วนี่ ขั้นสองขั้นนี่ตอดคักนะพี่น้อง อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บโอ้ ปลานิ่น ปลานิ่นครับปลานิ่นเออเออ ปลานิ่นงามๆเลย ปลานิ่นงามๆเลยพี่น้องนี่ได้ต้มแล้วมันนี่ได้ต้มแล้วครับ เนาะ สวย โอ้ได้ต้มได้แกงแล้ว มัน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  บดก่อน เออ ปลานิ่นครับ อ๋อใส่ถังไว้เลย นี่ ตอดนะครับเมื่อกี้ นี่ <laughs> ปลาตอง ปลาตองหน่อยโอ้ย เออ <laughs> มาแล้วปลากระแยงปลากระแยง ปลากระแยงไงไข่เลยครับพี่น้องเอ้ยนี่เห็นว่าตัวงามๆเลยได้แล้วปลากระแยง หมานแท้ละมื้อนี้ สวย โปดก่อนเนาะ โปดก่อนครับนี่ ปลากระแยง ไว้นี่ หกเจ็ดตัวนี้ก็แกงสนมสมเรียบร้อยแล้วครับ มันหมาน ใส่เหยื่ออีก ผ้าสิทธิ์ม้วนๆเลยละมื้อนี้ จึ๊บไปเอา ตีน้ำหน่อยนึงตอนแล้วพี่น้องตอนแล้วตอนแล้ว นี่ นี่ ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย แต้มที่สองแต้มที่สองแต้มที่สามแล้ว นี่นี่ ปลดก่อนปลดก่อน ปลดแล้ว ปลดแล้ว ไปลงอีก ตอนอีกแล้วตอนอีกแล้วตอนอีกแล้ว ปลาขาวอีกแล้วปลาขาวอีกแล้วพี่น้อง ปลาขาวงามๆอีกแล้วนี่ครับหมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว หมาน นี่ ขาวงามๆเลย โอ้ยได้ลาบแท้มื้อนี้ได้ลาบแท้ ใส่เป็นตัว บ่ต้องไปเด็ดนะครับนี่ ให้มัน มันดินดินจังซี่ ไว้ ใส่น้ำนิดนึง ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้วแล้วตึ๊บ นี่ อีกแล้วพี่น้อง ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวงามๆเลยครับนี่ โอ้ ขาวงามๆ โอ้ดินใหญ่เลย ใส่เป็นตัวไว้เลย อันหนึ่งก็กำลังตอด ใส่ไว้ ปึ๊บ ตีน้ำน้ำหน่อยหนึ่ง เอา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  พี่น้อง ปลากระแยง ปลากระแยงใหญ่บื้อ ไข่เต็มท้องเลยครับ อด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 อยู่เลยเนี่ยนั่น อืม มัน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 เบิ่งเนี่ยตัวปลากระแยงอู้ สุดยอดเนาะครับนี่ เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ ปลดก่อนปลดเออโอ้ โอ้ นี่ ขยงใหญ่หมานหมาน ตอนแล้ว ตอนแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่ ปลาตอง ปลาตองปลาตอง ตองงามๆมาครับอีกหนึ่งแต้ม ตอง ใส่ไว้ หลังนุ่นตอนแล้วครับ ตอนแล้วตอนแล้ว โดนวะโดนวะโดนวะโอ้ย หลุดหลุด อืม จะได้ครับหลุดหลุด ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้วพี่น้องตอนแล้วเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ นี่นี่ นี่เอา เอาเอา โอ้โอ้โอ้ปลานิล <laughs> ปลานิลไงปลานิลไง พี่น้องเอ้ยวันนี้ตัวที่สองแล้วครับนี่ วันนี้ตัวที่สองแล้วครับ นี่ อื้อ มัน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  อู้กว่าจะเอาขึ้นหนักเติบเพิ่มนี่ ป่า ธรรมชาติเลยนี่ แสบๆครับวันนี้ ปลดก่อนปลดก่อน ปลดก่อน ตัวที่สองโอ้โห มันหมานมันหมาน นี่ ใส่ถังเฮา ปั๊บ นี่ผลงานเฮา ปลานิลสองตัวแหละปลากระแยงอีก ปลากระแยงปลาขาวถือว่ามันหมานอยู่เดี๋ยวเฮาก็ตก ตกต่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อนดีครับกับ อยู่กับธรรมชาติเนาะธรรมชาติอากาศเย็นๆไต่ ห่มใหม่ ก็ถือว่าเพื่อนสนุกไปครับ กับมักมักไม่มีเนาะมันม่วนครับผม สู้ไม่เบิ่งครับลอยอยู่ สองถอย เบ็ดสองคัน เบ็ดสองคัน ตอนแล้วตอนแล้ว ตอนแล้วพี่น้องตอนแล้วเห็นไหม ปั๊บเออ เอาโดนแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เอา เอาเอาเอา เอาเอาโดนแล้วอึ๊บอึ๊บ โอ้หลักขึ้นมาอีกแล้ว ปลานิลอีกแล้วครับปลานิลอีกแล้ว ปลานิลอีกแล้ว ปลานิลอีกแล้วพี่น้องเฮ้ย ปลานิลตัวที่สามแล้ว มัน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 นี้ได้ไปแกงหมอยังไงเลยเหรอครับนี่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะว่าจะแรงที่แกงใส่นมไปอุ๊บใส่นมผสมหรือแกงใส่หมกบวบ ว้าย แรงแล้วแรงแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไปโอ้ โอ้ โอ้พี่น้อง ไปวะ ไปยังเนาะที่นี่เออไปแลนตำเบ็ดซะเลยที่นี่เอา ตำเบ็ดหลังหนุนแล้วครับ เออ เอานี่ โอ้ยโอ้ยหลุดตัวเนาะ โอ้ยอย่าเพิ่งหลุดเด้อ อย่าเพิ่งหลุดเด้อ โอ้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 หุ่น โอ้ โอ้อย่าเพิ่งหลุดเด้อ โอ้โอ้ โอ้ยปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น โอ้ย เออ โอ้ โอ้หมื่นไปพี่น้องเอ้ย ตัวบึกใจเลยตัวนี้มึงเนี่ย เออ ตัวนี้ ตัวนี้บักใหญ่เลย โอ้ มันมันมันมึงโอ้เรียนต่ำเบ็ดหลังบุญ เอานี่เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเนาะครับเอา อ่าติดเบ็ดม้วนๆแล้วมือนี่ ตอนอีกแล้วพี่น้องตอนอีกแล้ว ตอนอีกแล้วนั่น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  นั่นตอนแล้วตอนแล้ว ตอนแล้วเอาปึ๊บนั่น นั่น ว้าว ปลาขาวไง ที่นี่เป็นปลาขาวงาม โอ้ นี่เบิ่งตัวปลาขาว หลาบพ่อเลยครับนี่ สามตัว สามตัวเลยเนาะปลาขาวสามหรือสี่นี่แหละตัวงามๆจังทีเนี่ย เออ หลาบพ่อเลยโอ้ไข่เต็มท้องเลย สังเกตเบิ่งนี่ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง อ่ะ มันหมานมันหมานครับสะสมแต้ม โอ้หลังพุ่นกระกระตอดอยู่ มันสิดสิดบ่ทันเนาะครับ ตอดอีกแล้วตอดอีกแล้วตอดอีกแล้ว โอ้ โอ้หลังพุ่นกระตอดหลังพุ่นกระตอดครับ นั่น หลังกระตอด มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สวยอีกแล้ว โอ้ยกิน กินพร้อมกันสองหลัง กินพร้อมกันสองหลังแต่ซิดบ่ทัน ซิดท่านหลังเดียวครับ สุดยอดซิดซิดท่านแค่หลังเดียวเบิ่ง โอ้อ้วนอ้วนดีจัง เออ ตัวกำลัง กำลังหนาต้มโอ้ย มันหมานพี่น้อง สิดบ่ทันหลังนี่หลุด ตอนนี้แล้วลากกำลังกำลังลากเลยครับกำลังลากเลยเบิ่งที่ปลายไหมเด้อกำลังลากเลย เดี๋ยวให้มันลากอีกผมอยู่สี่นี่เบิ่งอึ๊บนั่น นั่นโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วพี่น้อง โดนโดน โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตัวนี้ก็สวย แต้มนี้ก็สวยอีกแล้ว แต้มนี้ก็สวยอีกแล้วพี่น้อง นะ ใส่ใส่มาตรฐานเลยครับนี่ ปลานิลอีกแล้ว ได้แกงแล้วได้แกงวันนี้ได้กับข้าวแกงแล้ว ตอดตึบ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 ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว ตอดแล้วตอดแล้ว ตอดแล้ว ปลาตองปลาตอง ปลาตอง ตัวนี้เดี๋ยวเป็นปลาตองพี่น้องเอ้ย หลาก หลากเขามาป่าหญ้าเลยเมื่อกี้ โอ้ เอา ตองกับหมานเนาะ ปวด โดนแล้วหลากไปแล้วหลากไปแล้วหลากไปแล้วพี่น้องหลากไปแล้วนี่ นั่น เห็นบ่ โดนแล้ว อันนี้ โดนแล้วโดนแล้ว กำลังงามเลยโอ้ โอ้โอ้ เอาเอา หมานหมาน อึดอึดนี่ เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆ <coughs> นี่ อีกหนึ่งตัว เห็นบ่ ผลงาน หมานหมาน อุ้ยเดี๋ยวปลดเข่าถัง อืม เมื่อกี้ก็เอาไปเอาไปใส่ ไอ้พวกตัวใหญ่ๆเนาะเอาไปใส่ไอ้ถังเทิงๆไว้แล้วครับนี่ ก็เหลือแต่ สิทธิ์หน่อยๆบางหันละ หมานหมานเอาเดี๋ยวผมจะปลดจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะปลดสักหน่อย โอ้กินเกือบเกือบรุดละ อีกนิดเดียวก็จะรุด สวย สุดยอด มันนี้หมานี่ลีครับ อู้ พี่น้องได้เบิ่งเลยอันนี้ก็ได้ต้มได้แกงแท้ นี่ตอนอีกแล้ว ตอนอีกแล้วซิดเลยพี่น้องว้ายหลุด นั่น โดน ปลาขาวงามๆเลย ปลาขาวงามๆเลยครับนี่ หลาก หลากมืดไปเหมือนกันโอ้ย สุดยอดนะครับนี่หมานหมานมันหมาน ตีน้ำหน่อยนึง หลังนี่ โอ้ เบิก ขันเบ็ดกันนี่พี่น้องเอ้ยปลากินมาหันซีดขึ้นฮักซ้ำขัน ผูโอ้ยตาเสียดายเนาะที่นี่ เหลือหลังเดียวสับ โอ้ยเอา ลูกไปเคียงหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหลือแล้วพี่น้อง เบิ่ง เออ ทุ่งหน้าเขาเกี้ยวเลยเนาะครับถือน้ำถือใน เอากะสิเป็นว่าเซตแล้วเนาะมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับจะสรุปผลงานให้เบิ่งโอ้นี่รอบ รอบพ่อเฒ่าเฮ็ดไว้สามสี่หลังเนาะพ่อได้ไปใส่อยู่เด้ มานี่ผลงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้หมานี่เลย เบิ่งปลานิ่นนี่ไม่ได้แม่งามๆเลยครับนี่ จะกี่ตัวน่ะ หนึ่งสองสาม สี่โอ้เป็นเนี่ย ห้า หก เจ็ด ปลานิ่นเจ็ดตัวครับนี่ ทั้งเบิดเจ็ดตัว โอ้ยแต่ละแต่ละตัวนี่ตัวหนึงนี่ก็แกง สบายแล้วแกงอิ่มเลยครับนี่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนี่ ตัวละประมาณ สามขีดได้ครับนี่ ปลา ปลากระแยงก็ได้เนาะนี่ปลากระแยงไข่ไข่เต็มท้องเลยนี่ เบิ่งเนี่ย นี่พวกปลาขาวงามๆนี่ละปลาขาวนี่ละได้ลาบได้ ได้ลาบหนึ่ง โอ้ อันหมานมวนๆนี่ หากิน อ่ะก็เป็นว่าพาพี่น้องมาสิดเบ็ดเนาะเฮ็ด สิดเบ็ดเย็นเดือนก็ขอจบคลิปแค่นี้ละครับผมนี่ จากไปด้วยปลาไส้สวยๆอ่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมครับ